ไปเลยที่ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลนะครับเรือซ่อนชนนี้เลยครับภาค3เร่งห้าเรือแนวทางฟื้นฟูปะการังที่ได้รับความเสียหายจากเหตุเรือเกยตื้นบริเวณหมู่เกาะสุรินทร์จังหวัดพังงานะครับโดยทุกภาคส่วนนะครับรวมกันกำหนดมาตรการเชิงอนุรักษ์อย่างยั่งยืนครับ โดยนางส้มพิษซี่คำแห้งครับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดภูเก็ตครับบูรณาการร่วมมือกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดและคณะควายส่งนะครับเทศบาลนะครับศรีสุนทรนะCSR ภูเก็ตเซ็นเตอร์โรงพยาบาลนะครับและอบจ.ภูเก็ตนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่แกนนำสาธารณสุขลงพื้นที่ดำเนินการโครงการธรรมะรักษาใจ นะครับนะรักษาใจภายใต้โครงการพลังวัด พัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางจังหวัดภูเก็ตครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่พม.ภูเก็ตไปลงพื้นที่
เรื่องพม.นะไม่ใช่ส่วนชนนะ
ไปเยี่ยมให้กำลังใจผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็กลุ่มเปราะบางในตำบลศรีสุนทรค่ะซึ่งกิจกรรมเมื่อที่เราเห็นค่ะประกอบไปด้วยการนิมนต์พระภิกษุสงฆ์เพื่อทำศาสนกิจส่งเคราะห์นะคะแล้วก็ส่งต่อสิ่งของทำบุญบริจาคจากวัดเนี่ยให้ผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุคนพิการแล้วก็ผู้ด้อยโอกาสที่ไม่สามารถจะเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนได้จำนวน4รายด้วยกันนะคะก็จะมีในตำบลศรีสุนทรค่ะมีอำเภอท่าล่างจังหวัดภูเก็ตเพื่อที่จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและก็โอกาสนี้ค่ะก็ยังเปิดโอกาสให้กลุ่มเปราะบางเนี่ยได้ปฏิบัติศาสนกิจกันเช่นว่าได้มีการไหว้พระสวดมนต์กรวดน้ำโดยมีพระนี่แหละค่ะข้ามามีส่วนรวมบรรเทาทุกข์ทางใจด้วยหลักธรรมเสริมสร้างกำลังใจให้สามารถจะก้าวผ่อนภาวะวิกฤตพร้อมส่งเสริมความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐเอกชนเพื่อจะขยายการช่วยเหลือให้ข่าวถึงกลุ่มเปราะบางมากยิ่งขึ้นค่ะอันนี้ก็ไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงแล้วนะบางทีก็อยากอีไปทำวัดทำบุญได้พนันแล้วนะแต่ว่าไม่บ้ายนี่พระท่านก็ไปถึงบ้านเลย
ครับ ไม่บาย ไปทำถึงทีเลยนะ
ค่ะ